โอเคนะขอกราบสวัสดีชมท่านผมมาดูผมจะเป็นยังเคยอันนี้ก็จะมาลอง live stream ใหม่นะครับผมเมื่อกี้ก็หลุดไปนะครับผมโอเคเรามาลองไลฟ์กันเลย มาคุยกันเถอะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะ ก็เออคนดูหนึ่งคนสวัสดีนะ What the fuck อ่ะสวัสดีครับคุณ เออคุณเต้นะครับผมสวัสดีคุณเต้ด้วยอ่าตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะครับผมเดี๋ยวร้อยห้าสิบผมจะมาทำคลิปเต้นให้คุณผู้ชมดูนะครับผม โอเคไหมครับคุณแก้ม เรามาลากันไหมเรามาลากันไหมล้อมแล้วล้อมแล้ว สวัสดีคุณเต้ซ่าซ่าเกมเมอร์นะครับผม แหมยังไม่ลืมนะเว้ย เออ มาคุยกันเถอะ <laughs> เสียงลมมันเข้า เรามาพบปะกันไหมเรามาลากันไหมล้อมหลายล้อมแล้ว เธอไม่เอาฉันนะฉันไม่รู้จักเธอจะพูดอย่างนี้ได้ไงจะพูดอย่างนี้ดีไหม มาว่าฉันเจ้าชู้มาว่าฉันขี้กอโอละนอโอละนอ มีเราอยู่ไหนก็ไม่รู้แฟนแล้วไหมก็ไม่รู้ ขอเบอร์เลยไหมก็ไม่รู้ มีแฟนแล้วไหมก็ไม่รู้ อาตอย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  โอเคก็มาคุยกัน เราคุณผู้ชมถามมาก็คุณเต้ก็ what the fuck ไปแล้วนะครับผม นี่คุณ อืม ฉันมันฉันกี้ก็โอละนอโอละนอ ไม่ เกิดคำถาม